ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็มีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผม ท่านก็สามารถที่จะ พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกัน สามารถที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็สนทนากัน แล้วก็ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นทาง ไลน์ของผมหรือว่าทางข้อความได้ทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ที่สำคัญก็จะเป็นมีดยุคต้นๆหรือเรียกว่าเป็น มีดช่างชาวบ้านนะครับที่จะได้นำมาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูในวันนี้เผื่อท่านต้องการที่จะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็จะไม่ต้องไปเขาเรียกว่าหลงทางว่ากันง่ายนะครับนะจะไม่ต้องไปโดนเขาหลอกไปถูกเขาหลอกว่ากันง่ายนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควแล้วก็เทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ ในเรื่องของเครื่องรางหรือว่ามีดหมอนั้นก็จะเป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับหรือว่าเป็นที่รู้จักของศิษยานุศิษย์นะครับเยอะแยะมากมายทั้งในและต่างประเทศบอกว่าเป็นอย่างนั้นนะ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของชื่อเสียงของท่านนั้นขจรกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งทั้งในและต่างประเทศ นะก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น นะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดที่ ส่วนหนึ่งนะที่ผมได้รวบรวมนะเป็นมีดส่วนหนึ่งที่ผมได้รวบรวมที่ผมได้เก็บและก็ได้สะสม มาตั้งแต่สมัยผมเป็นหนุ่มๆนะครับตั้งแต่สมัยผมเป็น วัยรุ่นว่ากันง่ายนะครับจนกระทั่ง ถึงปัจจุบันอายุผมก็จะใกล้ๆ70 ปีแล้ว ซึ่งเป็นสมัยก่อนก็ต้องการที่จะรวบรวมสะสมอย่างเดียวว่ากันง่ายนะครับก็ไม่ต้องการที่จะเอาออกมานะไม่ต้องการที่จะนำมาให้ใครชม แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่อยากที่จะแบ่งปันว่ากันง่ายอันนี้คือสมัยเป็นหนุ่มเป็นเด็กๆนะ นะครับ ก็เนื่องจากว่าตัวผมเองนี่ก็ได้คลุกคลีนะครับได้ผ่านการ เขาเรียกว่านะ คลุกคลีอยู่กับเรื่องของคำว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะก็เนื่องจากว่าสมัยผมเป็นเด็กนี่ก็ผมอยู่กับคุณตา นะคุณตาของผมท่านก็จะเป็นหมอนะครับนะรักษาผู้คนต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าเป็นร้อยเป็นพันนะครับต้องบอกว่านับไม่ถ้วนเอางี้ดีกว่านะคนที่เข้ามารักษากับตาผมนะ ที่สำคัญนะครับตอนเด็กๆนี่ก็จะเห็นในการทำการรักษาของคุณตามา เขาเรียกว่าอย่างต่อเนื่องนะครับนะการรักษาของคุณตาก็จะแบ่งออกด้วยกันเป็น2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันกลุ่มที่1ก็ คนที่เป็นไข้เป็นหนาวเจ็บไข้ได้ป่วยนะประเภทปวดหัวตัวร้อนนะครับนะหรือว่าไข้ป่านะ ทั่วๆไปอันนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะเป็นอันนี้คือเป็นประเภทที่1นะถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะใช้พวกสมุนไพรรากไม้นะครับพวกเปลือกหอยเปลือกปูนี่ก็ เข้ามาทำการรักษา นะแต่ละท่านแต่ละคนเข้ามาก็ได้รับการ เขาเรียกว่ารักษานะครับให้หายจากโรคไปทุกๆรายไปว่ากันง่ายนะทุกๆรายไปนะครับที่เป็นไข้เป็นหนาวนะก็กินแล้วก็ ดีนะครับดีก็ไปบอกต่อกันเขาเรียกว่าปากต่อปากว่ากันง่ายนะ นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งก็นะครับนะการรักษาก็คนที่จะเป็นพวกนะ เขาเรียกว่าใช้มีดหมอในการทำการรักษานะอย่างเช่นคนที่โดนพวกวิญญาณร้ายนะครับภูตผีปีศาจอะไรต่างๆคนนี้นะพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆว่าคนที่โดนผีเข้าว่ากันง่ายนะ หรือว่าพวกแม้กระทั่งคนที่โดนพวกยาพิษคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ก็คุณตาก็จะใช้ในเรื่องของมีดเทพศาสตรานะครับหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละ ทำการรักษาอันนี้ก็นับไม่ถ้วนนะครับไม่รู้กี่ร้อยกี่พันลายนะก็ถือว่า พอมาถึง คุณตาผมเนี่ยถือว่า เขาเรียกว่าจบนะครับนะทุกลายไปว่ากันง่ายครับจึงเป็นที่นะครับรู้จักของผู้คนนะ ในยุคนั้นสมัยนั้นนะสมัยผมเป็นเด็กๆว่ากันง่ายนะครับเท่าที่ผมได้เจอนะ ก็นะครับถือว่า เยอะพอสมควรจนกระทั่งผมโตนะมาจบป .4 นะโรงเรียนนะจบป .4 พอจบป .4 เสร็จปั๊บผมก็ได้ ขออนุญาตก็คือลานะครับนะ คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือคุณตาเนี่ยเข้าไปอุปสมบท นะคือพูดง่ายไปบวชเป็นสามเณรว่ากันง่ายนะไปบวชเป็นสามเณรนะครับก็นั่นแหละครับก็เป็นที่มาอันนี้คือเกริ่นให้ท่านได้ทราบไว้อย่างนั้นนะครับว่านี่แหละคือ ความเป็นมาของผมนี่ก็อาศัยว่าผมได้คลุกคลีแล้วก็ผมได้รู้จักนะครับนะอยู่กับคุณตาของผมเนี่ยมา โดยตลอดว่ากันง่ายนะก็มาแชร์ให้ฟังมาเกิดให้ฟังเอาละนะครับก็ในแต่ละคลิปในวิดีโอผมเองก็จะเข้า เขาเรียกว่าทุกครั้งนะทุกคลิปมานั่งทำคลิปวิดีโอก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะจะไม่เน้นมาสอนกันแต่ต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางที่ผมได้ รวบรวมนะครับนะได้คัดเลือกได้คัดสรรได้คัดกรองเอาไว้นะครับนะก็ต้องบอกว่าถ้านับเป็นระยะปีก็ต้องบอกว่าใช้เวลาค่อนข้างยาวนาน นะหลายสิบปีว่ากันง่ายนะครับที่สำคัญนั้น มีดแต่ละเล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่านะครับนอกจากมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้วที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะว่ากันง่ายนะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้ชมถือว่าเป็นมีดยุคต้นๆนะเป็นมีดยุคต้นเช่นเดียวกันนะครับ เป็นมีดอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับนะถ้าเอาความสวยอาจจะไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่นี่ก็คือ เต็มไปด้วยความใช่ว่ากันง่ายนะ นะครับเพราะมีดบางเล่มก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่าถ้าโดยเฉพาะมีดยุคต้นนะครับจะไม่ได้สวยเหมือนกับมีดยุคกลางมีดยุคปลาย นะเพราะมีดยุคต้นนี่ก็ยังไม่ได้มีการพัฒนาเป็นรูปแบบที่ชัดเจน นะก็หมายความว่าใครต้องการแบบไหนใครอยากได้แบบไหนก็สั่งทำแบบนั้นนะเมื่อทำแล้วก็ไปส่งให้กับทางหลวงพ่อทำการปลุกเสกให้ว่ากันง่ายนะครับเป็นอย่างนี้ นะเป็นแบบนี้นะครับจึงมีรูปแบบที่ไม่ค่อยงดงามไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการดูมีดนั้น ของผมนะการดูมีดของผมเนี่ยผมไม่ได้ไปหาความสวยอย่างเดียวนะครับนะผมไม่ได้ไปหามีดที่สวยแต่ผมไปหามีดที่ใช่ ที่พูดอย่างนี้บางท่านก็ไปหาว่านะอาจจะบอกว่าผมไปบอกว่ามีดสวยๆคือมันไม่ใช่หรอกครับมันเป็นของเก๊มันเป็นของปลอมไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดอย่าตีโจทย์ผิดนะ แต่บางเล่มทั้งสวยแล้วก็ทั้งใช่นะบางเล่มนะทั้งสวยทั้งใช่นะครับ แต่ที่ผมได้มาหลายๆเล่มเนี่ยบางเล่มไม่ได้สวยเลยเป็นอันว่าหลายคนถ้าหยิบแล้ววางว่ากันง่ายกับถ้าใครวางเสร็จผมเลยนะ ผมเรียนท่านอย่างนี้นะครับนะโดยเฉพาะเล่มที่ผมถืออยู่นะครับจะไม่มีความงดงามอะไรมากนะถ้าเอาความสวยอาจจะไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่คือ ผมบอกท่านได้เลยนะครับว่า เต็มไปด้วยความใช่มีดเล่มนี้นะ เอามาให้ท่านได้ชมนี่แหละครับนะเอาละก็ผมจะไม่ได้ใช้เวลานะครับจะให้จบภายใน20นาทีจริงๆนะเล่มนี้นะ นะครับนะท่านก็มาดูนะครับว่าในส่วนของนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ นะรวมด้ามฝักอยู่ที่ประมาณ9นิ้วเป็นมีดขนาดพกพา นะเป็นมีดที่ผู้คนหากันค่อนข้างเยอะนะครับนะโดยเฉพาะมีดด้ามไม้ฝักไม้นะถ้าใครต้องการที่จะ นำนะครับนะไปไว้ไปบูชาหรือว่าไปไว้ในครอบครองก็นะครับถ้าได้เล่มนี้ไปก็ถือว่าไม่ธรรมดาว่ากันง่ายนะครับนะแต่คนที่จะมาขอแบ่งก็ต้องมีความรู้นะครับนะถ้าไม่มีความรู้เลยก็คงจะไม่อนุญาต นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะหรือไม่ก็ต้องมีความ รักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมว่ากันง่ายนะครับอย่างนี้ก็พอจะแบ่งได้บ้างว่ากันง่ายนะ ถ้าเกิดว่าท่านดูแล้วนะครับนะท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นั่นแหละครับก็อย่าลืมนะครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือท่านไหนดูแล้ว ท่านมีข้อสงสัยท่านเจอปัญหานะครับก็อย่าเก็บปัญหากลับไปบ้านนะอย่าเก็บข้อสงสัยกลับไปบ้านอย่าเก็บปัญหาไปเครียดอยู่คนเดียวนะครับนะก็ โทรมาเคลียร์กันได้เลย นะให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่ากันง่ายนะครับที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็สามารถโทรมาได้ทุกๆวันนะครับทุกเวลาว่ากันง่ายนะครับผมก็ได้เขาเรียกว่าเปิดสายตลอดว่ากันง่ายนะเปิดสายตลอดนะครับนะมีดเล่มนี้นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้เป็นมีดยุคต้นนะเป็นช่างชาวบ้าน นะ มาให้ท่านชมวันนี้นะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะแม้รัดก็จะเป็นเชือกนะเป็นเชือกนะก็ ดูเหมือนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับแต่ก็ดูเหมือนกับของเขาเรียกว่ายังไงนะไม่สวยแต่ก็เต็มไปด้วยความใช่ว่ากันง่ายนะ ดูเหมือนธรรมดาแต่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับนะด้ามไม้ก็จะมีรอยลั่นนะมีรอยแตกอยู่บ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับนะกาลเวลาจะบ่งบอกถึงความ เขาเรียกว่าธรรมชาติมันโชว์อยู่นะครับมันบอกอยู่ว่ากันง่ายนะครับนี่นะก็ เป็นมีดที่ไม่ได้สวยนะครับนะก็เป็นมีดขนาดพกพานะรวมด้ามฝักอยู่ที่9นิ้วเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเดี๋ยวพอพูดถึงนะครับ มีดในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนนะส่วนที่1เขาเรียกว่าฝักนี่แหละนะครับส่วนที่2เขาเรียกว่าด้ามส่วนที่3เขาเรียกว่าใบนะพอพูดถึงใบนะครับก็ ผมก็จะนะครับเอามาให้ท่านได้ชมนะอันนี้จะแน่นหน่อยนะครับนะจะแน่นหน่อยจะฝืดหน่อยว่ากันง่ายนะครับ นะก็จะแน่นพอสมควรอยู่นะอันนี้ก็จะมาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับ นะเอาละนะครับพอให้ดูฝักแล้วก็จะ ให้ท่านดูในส่วนของใบนะดูภายนอกแล้วก็จะให้ดูในส่วนของใบพูดถึงใบแล้วก็มาชมกันเลยนะครับมาชมกันเลยนะก็เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมนะจะ โฟกัสให้ท่านดูในส่วนของใบของมีดเล่มนี้นะครับ นะครับใบเล่มนี้ก็เป็นมีดที่เขาเรียกว่า เจ้าของเดิมนะเจ้าของเดิมเรียกว่าใช้มาดี นะเพราะอย่างที่ผมบอกคือมีดเกรดนี้มีดขนาดนี้นะครับเป็นมีดขนาดพกพาส่วนใหญ่จะเป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กัน นะ นะครับจะไม่ได้เบาช้ำมากนะครับยังมีความอุดมสมบูรณ์นะไปทั้งฝักไปทั้งใบไปทั้งด้ามว่ากันง่ายนะครับถือว่า มีความ งดงามครบถ้วนมีความสมบูรณ์อยู่ครบถ้วนว่ากันง่ายนะ นะครับนะพอพูดถึงใบเราก็ต้องมาดูนะก็มาดูในเขาเรียกว่านะการดูมีดที่ดีนั้นก็ให้อ่านความเก่าให้ศึกษาความเก่าให้ศึกษาให้อ่านความเป็นธรรมชาติให้อ่านความเป็นจริง ให้ได้นะ นะครับนี่เราก็ดูนะครับนะมีดเล่มนี้ก็อายุก็อยู่ประมาณนะครับนะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นร้อยปีนะเป็นร้อยปีท่านดูจากคราบไคลดูจากความเก่าดูจาก เขาเรียกว่าคราบความเป็นธรรมชาตินะ มันจะบอกมันจะฟ้อง นะครับนะสำหรับคนที่ดูเป็นก็จะเห็นไปด้วยนะความเก่าความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงว่ากันง่ายนะครับ การดูเป็นเรื่องสำคัญมากนะบางคนเนี่ยนะครับก็จะไม่เห็นในสิ่งที่คนอื่นเห็นที่สำคัญคนที่ใช่จะเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นนะ แต่คนที่ไม่ใช่เนี่ยมองให้ตายนะครับนะมองยังไงก็ไม่เห็นนะก็จะเห็นแต่ความว่างเปล่าว่าง่ายๆมีดก็คือมีดนั่นแหละนะครับก็เป็นเหล็กธรรมดานั่นแหละนะ จะไปเห็นว่า ดีมีประโยชน์ตรงไหนประมาณนี้นะแต่บางท่านไม่ได้มองตรงนั้นนะครับเขามองเข้าไปลึกกว่านั้น นะ ก็จะเห็นความใช่นะก็จะเห็นเต็มไปด้วยประโยชน์ว่ากันง่ายนะ คนถ้ามองเห็นประโยชน์นะครับนะเห็นประโยชน์นี่ก็จะ อย่างที่ผมบอกมีดหลวงพ่อเดิมไม่สามารถประเมินค่าได้ นะครับนะสำหรับท่านที่เห็นนะ นะครับไม่สามารถประเมินค่าได้นะไอ้เรื่องเช่าหาบูชากันนี่ก็อยู่ที่คนสองคนนะอยู่ที่ความพอใจคนสองคนว่ากันง่ายนะ ถ้าหากว่าดูแล้วนะครับมีความชอบพอใจนะครับนะตกลงกันได้นะครับนะทั้งสองฝ่าย happy ก็ว่ากันไป นะเท่าไหร่ก็เท่ากันนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะครับนะจะไม่มีถูกไม่มีแพงนะ เวลาผมไปเช่าบูชามีดนะครับเวลาผมหามีดทุกเล่มนี่เวลาผมได้มาแล้วเหมือนผมได้เปล่า เพราะว่าผมมันไม่ได้ไปมองที่เงิน นะ นะครับมองที่ของใช่ก่อนนะมองที่ความใช่ก่อนนะถ้าใช่แล้วนะครับนะเท่าไหร่นะเจ้าของเขาบอกเท่าไหร่ ว่ากันไปเลยนะครับนะถ้าจะต่อหากันก็ว่ากันไปนะครับให้จบกันเลยนะมันอยู่ที่คนสองคนจริงๆอยู่ที่คนอยู่ที่สองฝ่าย นะอยากจะต่อเท่าไหร่นะครับอยากจะได้เท่าไหร่ตามที่ท่านพอใจว่ากันง่ายนะครับนะก็เป็นนั้นว่าสองฝ่ายพอใจนะ เวลาได้ไปมันมีความสุขมันมีแต่ความ happy ว่ากันง่ายนะครับอย่าเช่าไปแล้วทุกข์นะครับนะถ้าใครเช่ามีดนะ เช่าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมไปแล้วทุกข์นะครับไม่ต้องเช่าเลยนะครับนะไม่ต้องเช่าหรอกนะก็เหมือนอย่างที่ ผมให้ท่านชมนะครับนะอย่างมีดเล่มนี้นะครับมีดเล่มนี้นะ ผมบอกได้เลยนะครับว่ามีดทุกเล่มนี้ก็จะมีเนื้อคู่ทั้งหมดทุกเล่มนะ มีเนื้อคู่ทุกเล่มเลยนะครับนะเพียงแต่ว่าจะไปเจอกัน วันไหนเมื่อไหร่เท่านั้นเอง นะ มีดทุกเล่มต่อให้เป็นมีดไม่สวยต่อให้เป็นมีดนะครับหลายคนบอกว่าดูมันไม่ใช่หรอกครับแต่จริงๆเดี๋ยวเจ้าของเขามาเจอนะเดี๋ยวเจ้าของเขามาเจอสรุปว่ามีดทุกเล่มนี่มีเนื้อคู่ทั้งหมดมีเจ้าของทั้งหมดมีผู้ที่คู่ควรทั้งหมดว่ากันง่ายนะ อันนี้ผมเรียนท่านตรงๆแบบนี้ นะครับ นะเพราะเขาจะเห็นในสิ่งที่หลายๆท่านไม่เห็นนะ ที่สำคัญเวลาเรานะครับเวลาเราต้องการที่จะเช่าหาบูชามีดนะไปไว้ในครอบครองสักเล่มนะครับก็ อย่าไปเที่ยวถามนะครับนะตะเวนถามคนโน้นทีคนนี้แม้กระทั่งตัวผมเองอย่ามาถามนะครับ อันนี้ผมเรียนตรงๆนะ คือบางสิ่งบางอย่างนะครับผมบอกว่าสวยท่านก็บอกไม่สวยเห็นไหม นะบางทีท่านบอกว่าสวยผมอาจจะบอกไม่สวยก็ได้ประมาณนี้นะครับนะผมเรียนท่านตรงๆนะถ้าท่านต้องการของดีๆอย่าไปคาดหวังนะครับนะอย่าไปฝากชีวิตไว้กับใครสักคน และที่สำคัญท่านอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นจะ เห็นเหมือนท่านจะคิดเหมือนท่านจะทำเหมือนท่านนะครับท่านจะสังเกตได้ว่านะบางครอบครัวเนี่ย ทั้งชีวิตเลยยังหาความสำเร็จไม่ได้เลย นะ ยังหาความสำเร็จไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเราต้องการจะประสบความสำเร็จนี่ก็ นะครับถ้าไม่จำเป็นนี่ก็นั่นแหละครับอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ตัวเราแล้ว นะอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับนะไม่ใช่อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ นะไม่ใช่อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับอยู่ที่ตัวท่านล้วนๆเลยนะเป็นอันว่าถ้าท่าน มองแล้วนะครับตรงจริตท่านหรือท่านว่ามองแล้วใช่แล้วนั่นแหละครับคนที่บอกว่าดีที่สุดคนที่ นะครับตัดสินใจไปแล้วนั่นแหละครับก็คือไม่ใช่ใครแต่เป็นตัวท่านนะครับนะท่านตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยนะครับอย่าไปเสียเวลานะอย่าไปเสียเวลาไปปรึกษาใครนะการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะ การปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับแต่ถ้าขั้นไปปรึกษาผิดคนก็หมายความว่าปรึกษาคนที่ไม่รู้ลึกคนที่ไม่รู้กว้างคนที่ไม่รู้จริง นะระวังนะครับนะจะทำให้ท่านลงข้างทางนะจะทำให้ท่านเป๋ว่ากันง่ายนะ คนที่ไม่รู้จริงก็จะตอบสเปสปะนะครับนะตอบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับนะตอบเพื่อให้มันผ่านไปวันๆอะไรประมาณนี้นะอันนั้นก็ต้องระวังนะครับนั่นต้องระวังนะเป็นอันว่า ถ้าเราต้องการของดีนั้นก็ให้เชื่อมั่นในเรื่องของจริตตัวเองนะ จริตตัวเองนะครับทีนี้ก็เรามาดูในส่วนของถ้วยนะครับนะถ้วยก็จะเป็นนะเป็นโลหะนะครับผสมเงินนิดๆนะเพราะว่ามีดในยุคนั้นสมัยนั้นเป็นที่ยุคข้าวยากหมากแพง นะก็จะนะอย่างที่ผมบอกนะครับนะถ้าไปเอาความเนียบถ้าไปเอาความถ้าไปมองที่วัสดุนะครับนะระวังก็จะ เสียโอกาสนะระวังจะเสียโอกาสนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัสดุนะครับอย่าไปติดมากนะอย่างที่ผมบอกคนสมัยก่อนเนี่ยวาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์ นะแม้กระทั่งเสกใบไม้เป็นหุ่นนะครับนะคนไปเฝ้าสิ่งของตามนาตามไร่ตาม สถานที่ต่างๆนะครับนะเขาคนสมัยก่อนเสกได้นะเพราะเนื่องจากว่าวาจาของท่านนี่ก็คือศักดิ์สิทธิ์มาก นะก็หมายความว่าคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ก็พูดคำไหนเป็นคำนั้นนะพูดสิ่งไหนก็จะเป็นสิ่งนั้น นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของจะเป็นวัสดุอะไรแล้วแต่นะครับถ้าเราไม่ไปติดความสวยงามความ พึงพอใจของเราว่ากันง่ายนะครับนะแต่ถ้าเอาความใช่นี่ก็ จะเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีหลายท่านถามผมเข้ามานะครับนะมีดยุคกลางนะครับเป็นแหมแบบนี้ นะมันใช่ไหมครับมัน ทันหลวงพ่อไหมครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะอย่าไปยึดที่ในเรื่องของวัสดุมากนะครับเพราะว่าการทำการสร้างนี่ก็บางรุ่นบาง กิจกรรมอะไรต่างๆท่านก็ต้องการที่จะสร้างให้มันแตกต่างนะ ก็เหมือนอย่างรูปหล่อนะครับนะพระแต่ละรุ่นนี่ก็จะมีรุ่นพิมพ์แตกมีรุ่น นะเขาเรียกว่าขอบล้นอะไรประมาณนี้นะ ก็จะมีคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันไม่ใช่ว่าท่านจะทำให้เหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่รุ่นนะ นะครับ สร้างเพื่อให้เจาะจงให้มีความแตกต่างว่ากันง่ายนะถ้าเป็นแหมก็จะเป็นแหมแต่เงินอย่างเดียวบางคนก็จะเอาแต่เงินอย่างเดียวบางคนก็จะเอาแต่ทองอย่างเดียวนะ อย่างมีดยุคต้นนี่มีตั้งแต่โลหะสังกะสีนะครับนะแปะตังมีทั้งอลูมิเนียมนะครับขาปินโตนะ ทองเหลืองทองแดงมีหมดนั่นแหละนะครับนะ อันนี้แหละผมจึงเรียนท่านตรงๆว่านะ เวลาเราอยากได้ของดีนี่นะครับนะเรามักจะไปติดที่นะ ทำไมมันเป็นทองแดงทำไมมันเป็นทองเหลืองทำไมมันเป็นแปะตั้งทำไมมันเป็นอลูมิเนียมอะไรประมาณนี้นะครับนะ พวกเราไม่ได้มองความใช่อะนะ พวกเราไม่ได้มองความใช่นะ เรามองเอาที่ใจเราว่ากันง่ายนะครับนะเรามองนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับนะ ถึงวัสดุมันไม่สวยก็เหมือนอย่างที่บอกมีดยุคต้นนี่มันไม่ได้สวยนะครับนะแต่ก็เต็มไปด้วยความใช่ นะ เพราะคนเราบางทีนะมองไม่เท่ากันมองเห็นไม่เหมือนกันตาถึงไม่เหมือนกันว่ากันง่ายนะตาคมไม่เหมือนกัน ประมาณนี้นะ เป็นอันว่าถ้าเกิดว่าท่านสามารถที่จะการดูนะครับสิ่งของเหล่านี้นี่มันต้องดูที่ นอกจากใช้สายตาแล้วนะครับนะ ผมเชื่อว่าจริตเนี่ยมีด้วยกันทั้งนั้นแหละนะ มีด้วยกันทุกคนว่ากันง่ายนะครับนะใช้จริตนะครับเข้าไปช่วยอ่าน นะ อันนี้จะมีความปราณีตนะครับเพราะผมว่าเซนส์แต่ละคนเนี่ยก็คงจะมีด้วยกันทั้งนั้นแหละนะครับเพียงแต่ว่าใครจะนำออกมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ นะอันนี้แค่นั้นเองนะแค่นั้นเองนะครับนะ อยากเรียนท่านตรงๆแบบนั้นนะครับนะเป็นลักษณะอย่างนั้นจริงๆนะเอาละนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้สำหรับมีดเล่มนี้นะก็ ผมก็ได้ใช้เวลามานะครับนะถึงตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็ปาเข้าไป22นาทีนะต้องการที่จะให้จบภายใน20นาทีว่ากันง่ายนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะก็ในแต่ละคลิปในตัวโอนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะทางช่อง YouTube ของผมนะครับสำหรับท่านใหม่ๆก็คงจะ ได้ประโยชน์นะครับนะไม่มากก็น้อยว่ากันง่ายนะครับนะ ก็เมื่อท่านเข้าไปชมแล้วนะครับก็บางท่านก็ชมแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะเพื่อที่จะ ช่วยกันนะครับอนุรักษ์นะของเขาเรียกว่าเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ของเรานะในเขต ภาคเหนือตอนล่างนะก็หมายความว่าตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตากนู่นนะครับนะพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็ยันไปยันเลยนะ ถึงเพชรบูรณ์นู่นเลยนะว่ากันง่ายนะครับนะที่กล่าวมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นเขตภาคเหนือตอนล่างที่มีพระอริยสงฆ์หรือว่าพระเกจินะครับ ชื่อเสียงโด่งดังมาอยู่ค่อนข้างเยอะมากมายว่ากันง่ายนะครับนะสำหรับท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วนะครับท่านเห็นตรงไหนมันเป็นปัญหามันเป็นประเด็น นะอย่านะครับนะอย่าเก็บปัญหาอย่าเก็บประเด็นนะครับอย่าเก็บข้อสงสัยนะครับไปคิดไปเครียดอยู่คนเดียวว่ากันง่ายนะครับโทรมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะ ทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ